Rate การจีบ
เต็มสิบ
กดไลค์รัวๆแบบทุกรูปแบบอื้อหือเราเห็นขึ้นเลยอะ
เออ โอ้โห ศูนย์
หนึ่งเต็มสิบ
โอ้อ่ะทำไมให้หนึ่งอ่ะ
ให้คะแนนความพยายาม
รู้สึกว่าคือไลค์อย่างเดียวเราไม่ทำอะไรเลยมันก็
มันแปลกอะ
no point reply story อ่า
เก้าเต็มสิบ
อ
เรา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 คิดว่ามันเป็นวิธีที่เนียน
ื ม อืมเก้าจุดห้าเต็มสิบ
รู้รู้สึกว่าเป็นวิธีที่เนียนแล้วเหมือนเราจะตอบก็ได้
เออ
<laughs> ไม่ตอบก็ได้อะไรอย่างนี้ด้วย
อ่า
แล้วก็รู้สึกถึงความแบบไม่ได้เข้ามาแบบน่ากลัวเกิน ดูค่อยๆเข้ามา
เห็นด้วยนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า <laughs> แบบแอบใส่ใจเราว่าแบบเอ้ย
อืม
สมมุติว่าเราลงคาเฟ่แบบเอ้ยคาเฟ่ร้านนี้เป็นยังไงแบบเหมือนเขาดูว่าโอเคเราชอบ taste แบบไหนเหมือน
อืม
เป็นการสนใจเราแบบอยากเรียนรู้ taste เราด้วย
เดินมาขอ contact แบบไม่ได้รู้จักกัน
หกจุดห้าละกัน
อืมสูงอยู่นะ
<laughs>
ให้สามเต็มสิบอื้ม
โอ ชอบนะหมายถึงว่าเข้ามาตรงๆเลยว่าแบบเออชอบรู้สึกว่ามันคุยง่ายดีอะไรเงี้ยถ้าเราชอบก็โอเคแบบไปกันต่อได้แบบรวดเร็ว <laughs> เออแบบ
อ่ะงั้นนี่เป็น introvert
introvert กี่โมง
รู้สึกว่าถ้าไม่รู้จักแล้วแบบเดินมา นี่ไม่เคยให้ไลน์ใครที่เดินมาขอเลย ถ้าให้อ่ะ ไลน์แม่ <laughs> ส่วนตัวไม่ถ้าไม่รู้จักเลยจริง ๆ อ่ะ เราก็กลัวส่วนตัวชอบรู้ประวัติมาสักหน่อยว่าที่มาเป็นยังไงฉะนั้น
อืม
เออโอกาสที่จะเดินมาขอไลน์เราอะคือศูนย์เลย
อืม
จะบอกว่าไม่ต้องรู้จักกันก็ได้ถ้าสมมติเราเจอกันที่แบบสัมมนาหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่อย่างน้อยขอให้เราได้เคยคุยที่มาที่ไปแบบเออคุยกันก่อนยังไงแล้วค่อยมาขอไลน์ไม่ใช่แบบเดินมาขอไลน์ครับ
อืมอืมอืม
ให้เพื่อนแนะนำ
อืมแปดไหม
อื ม แปดจุดห้าคิดว่าดีมาก
อืม
ๆ เลยแต่รู้สึกว่า Reply Story อะเร็วกว่ากว่าเพื่อนพี่คะกว่าเพื่อนจะแบบนู่นนี่กว่าเพื่อนจะทำงานมันช้าค่ะ พี่ reply มาเองเลย
<laughs> คิดเหมือนกันว่าคือถ้าทักมาโดยตรงรู้สึกว่าเขามีความแบบตั้งใจแบบ direct เข้ามาเลยแบบโอเค
อื มอืมอืมอืม
ไอมั่นใจมากว่าไอแบบจะอยากจะมาจีบอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าแต่คือทางผ่านเพื่อนก็ดีตรงที่ว่าแบบเพื่อนก็พอรู้จักอะไรเงี้ยแบบพอสกรีนมาแล้วว่าแบบเออเราน่าจะเข้าคนนี้นะก็รู้สึกว่าดีเหมือนกัน
อืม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  อืมแต่ว่าถ้าแบบจีบผ่านเพื่อนมีสิทธิ์ติดสูง
อืม อืม
มากกว่าเหมือนกันอืมเราเราว่ามีสิทธิ์ติดสูงติดสูงค่ะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่
ก็จะฝากไว้นะคะโสด โสดไหมคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไรวาเลนไทน์พวกเราว่างนะคะ
ว้าว
ไม่งั้นเราต้องไปกันเองแล้วนะ
<laughs> อุ้ย
จริงวิ่งชวนไปวาเลนไทน์ค่ะ
อุ้ยตายละ